สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดค่ะ มาเจอกันได้ในไลฟ์สดนะคะ ช่วงเวลาหลังกินข้าวเที่ยงค่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ก็จะเจอกับพี่กัลนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ กับสาระความรู้นะคะ เรื่องของ แม่ๆลูกๆเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามากล่าวทักทายนะคะ กดไลค์ให้พี่กัลนะคะ กดแชร์ค่ะ กดหัวใจนะคะ ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ วันนี้ก็มากับเรื่องหนักๆหน่อยนะคะ ในเรื่องของธาตุเหล็กค่ะ พอดีมีคุณแม่ ขอคำปรึกษามาหลายครั้งแล้ว พี่กัลก็ยังไม่เคยไลฟ์เรื่องนี้เลยคิดว่าควรจะทำเรื่องนี้สักทีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้รวบรวมข้อมูลเนาะ แล้วก็มาบอกกับแม่ในวันนี้ค่ะ ในเรื่องของการกินยาน้ำเสริมธาตุเหล็กในลูกเนี่ยจำเป็นไหม นะคะ สวัสดีคุณแม่ใหม่ๆ คุณแม่ศิริลักษณ์ คุณแม่จริญญาค่ะ คุณแม่โซโนค่ะ ขอหัวใจขอไลค์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ เรื่องวันนี้มันจะเป็นความรู้ค่อนข้างแน่นๆหน่อยนะคะ ก็ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็แชร์ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะได้กลับมาย้อนฟังทีหลังนะคะ คุณแม่บอกว่าล่าสุดคุณหมอให้เพิ่งให้มาเลยนะคะ เราก็จะพบได้ว่าเราจะได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กตอนไหนนะคะ บางทีนะคะ ในน้องเล็กๆ 2 เดือน 3 เดือน บางรายที่มีภาวะซีด คุณหมอก็จะให้นะคะ แล้วก็ช่วงที่อายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ โดยเฉพาะในเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียวเนี่ย คุณหมอก็จะให้นะคะ โดยวันนี้พี่กัลจะขอพูดถึงเรื่องของ เป็นแนวทางป้องกันและการที่เป็นนโยบายของประเทศของกรมอนามัยนะคะ เรื่องของการเสริมยาน้ำธาตุเหล็กให้กับเด็กนะคะจำเป็นไหมแล้ววันนี้ก็คืออยากจะบอกวิธีการกินที่ถูกต้องค่ะ มีคำถามมาบ่อยเลยเรื่องของวิธีการกินนะคะ แล้วก็กรณีที่น้องกินแล้วอ้วกมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์ให้ความรู้เสร็จแล้วเราก็จะมีเวลาตอบคำถามนะคะ สวัสดี 152 ท่านนะคะ ขอหัวใจขอไลค์ให้พี่กัลสักนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าโอเคคุณแม่โอเคพร้อมที่จะฟังแล้วก็ พร้อมที่จะเล่าความรู้นะคะ จากพี่กัลค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ ไม่เสียเวลานะคะ มาพูดถึงความจำเป็นก่อนว่าทำไมพี่กัลคะ หนูถึงจะต้องให้ลูกกินยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก มันจำเป็นขนาดไหนเหรอคะพี่กัล นะคะ อันนี้พูดในแนวป้องกันนะคะ ถ้ากรณีซีดแน่นอนอยู่แล้วลูกของคุณแม่จะต้องกินนะคะ ยาน้ำเสริมธาตุเหล็กนะคะ มันมีการสำรวจเลยค่ะนะคะ เรื่องของเด็กไทยค่ะอายุ 6-12 ปีนะคะ ปีการสำรวจ 53-55 นะคะ มีภาวะโลหิตจางสูง และการที่ลูกมีภาวะโลหิตจางจะทำให้ลูกมี IQ นะคะ IQ คือเรื่องของความฉลาดนะคะ ต่ำลง 12.5 ค่ะ 12.5 จุดนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ การขาดธาตุเหล็กข้อที่2 คือการขาดธาตุเหล็กจะทำให้ มีผลต่อสมองและก็พัฒนาการของลูก โดยเฉพาะเด็กอายุ 2 ขวบปีแรก เนื่องจากเป็นช่วงที่สมองเป็นการเจริญเติบโตอย่างมากค่ะ จะส่งผลต่อการขาดธาตุเหล็กนะคะ มากๆคือ 2 ปีแรกเนี่ยสำคัญมากนะคะ โดยอาการหรือว่าการที่จะส่งผลต่อสมองหรือพัฒนาการเนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ขาดและจำนวนของธาตุเหล็กที่ขาดค่ะ มีการสำรวจอีกในเด็กวัยเรียนนะคะ ก็คือเด็กวัยเรียนแล้วนะคะ ที่มีภาวะขาดธาตุเหล็กจะมี IQ ต่ำกว่าเด็กที่ไม่ขาดธาตุเหล็ก 12.5 จุด อันนี้ช่วยยืนยันนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ รู้ไหมคะ การขาดธาตุเหล็กถ้าขาดไปแล้วนะคะ จะกลับมารักษา ได้ไหม การรักษาจะไม่ทำให้พัฒนาการและสติปัญญากลับมาเป็นปกติค่ะ ดังนั้นหมายความว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ ดีกว่าให้เกิดนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ นอกจากการขาดธาตุเหล็กจะมีผลต่อ IQ แล้วที่พี่กัลพูดถึงนะ การขาดธาตุเหล็กยังทำให้ลูกมีอาการซีด อ่อนเพลีย เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ มือเย็นนะคะ มือเท้าเย็น เล็บเปราะ ลิ้นเลี่ยนนะคะ ลิ้นอักเสบ เจ็บลิ้น เบื่ออาหารหรือกินข้าวน้อยลง เลี้ยงไม่โต ผมร่วง ภูมิต้านทานต่ำก็จะป่วยบ่อยนะคะ พัฒนาการช้า เฉื่อยชา ไม่มีสมาธิก็คือส่งผลต่อการเรียนรู้ด้วยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ว่าธาตุเหล็กจำเป็นไหม กรณีที่เด็กกินนมแม่อายุ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ นมแม่ในธาตุเหล็กในนมแม่เนี่ยก็มีไม่เพียงพอนะคะ จะต้องให้ลูกได้กินอาหารตามวัยที่ครบ 5 หมู่ และก็ต้องมีธาตุเหล็กสูง ถ้ากินไม่พอ ลูกก็จะขาดธาตุเหล็ก จึงต้องมีการเสริมธาตุเหล็กนั่นเองค่ะ ในเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะ สำหรับประเทศไทยต้องบอกก่อนนะคะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีนโยบายให้เสริมธาตุเหล็กเพื่อป้องกันภาวะโลหิตจางในเด็กทุกคนในประเทศไทยนะคะ อันนี้นะคะ ก็เลยจะต้องมีการให้ยาน้ำเสริมธาตุเหล็กที่คุณแม่ได้รับกันไปค่ะ โดยจะเริ่มเมื่อลูกอายุ 6 เดือนนะคะ ถ้าเป็นป้องกันเนาะ ป้องกันนะคะ ยกเว้นกรณีที่เด็กมีปัญหาเรื่องข้อน้ำข้อ โดยจะแบ่งเป็นแนวทางป้องกันดังต่อไปนี้ละกัน เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเด็กแบบอื่นด้วยที่ไม่ใช่อายุ 6 เดือน เด็กไทยที่จะได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กเพื่อป้องกันภาวะโลหิตจางค่ะก็จะแบ่งเป็นเด็กกลุ่ม แรกคลอดน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัมค่ะ ก็คือเด็กคลอดก่อนกำหนดเด็กตัวเล็กแรกคลอดนะคะจะให้ยาน้ำเสริมธาตุเหล็กเนี่ย 12.5 มิลลิกรัมนะคะต่อวันละ 12.5 มิลลิกรัมตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไป พอลูกอายุ 6 เดือนทีนี้คุณแม่ที่ไปอาลูกไปฉีดวัคซีนอายุ 6 เดือนนะคะถึง 2 ปีค่ะก็จะได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก ให้ลูกกินนะคะ 25 มิลลิกรัม สัปดาห์ละครั้ง 2-5 ปียาน้ำเสริมธาตุเหล็ก 50 มิลลิกรัมสัปดาห์ละครั้งและในเด็ก 5-12 ปีค่ะยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก 60 มิลลิกรัมสัปดาห์ละครั้งค่ะ เราก็จะได้รับยากันไปที่คุณแม่ได้รับใช่ไหมคะทีนี้มาพูดถึงยากันนิดนึงยาที่ได้รับหรือว่ายาที่ ในท้องตลาดที่นิยมนะคะคุณแม่ เดี๋ยวพี่กันจะเปิดนะคะที่ยาที่คุณแม่ ยาตัวนี้ก่อนเลยยาตัวนี้จะเป็นยาที่เราได้รับแจกจากโรงพยาบาลถูกไหมคะเฟอร์เด็กตัวนี้นะคะคุณแม่จะคุ้นกันมากๆนะคะยาตัวนี้กินยังไงมีผลยังไงบ้างนะคะ กินแล้วอ้วกทำยังไงนะคะมาต่อกันเลยค่ะขอแค่คนละ1ไลค์1หัวใจให้พี่กันนะคะ ยา ferrous fumarate นะคะหรือตัวนี้เขาเรียกว่าเฟอร์เด็กนะคะชื่อการค้านะคะก็เป็นยาที่ป้องกันโรคโลหิตจางสามารถใช้ได้ตั้งแต่ทารกก็คือถ้าลูกใครอายุ2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือนก็จะได้รับยาตัวนี้นะคะแน่นอนยาตัวนี้รสชาติไม่ดีแล้วก็กินยากกลิ่นมันเหมือนสนิมนะคะ มีผลต่อการระบบทางเดินอาหารคืออาจจะระคายเคืองไม่สบายท้องปวดท้องอาเจียนท้องผูกท้องเสีย นะคะอาจทำให้ฟันดำหลังจากกินนะคะแต่ไม่ใช่ดำถาวรนะดำหลังจากกินนะคะอุจจาระก็จะมีสีดำได้กรณีที่คุณแม่ให้ลูกกินแล้วคุณแม่บอกพี่กันว่าลูกอึดำก็คือจะบอกว่าเกิดขึ้นได้ค่ะ ควรจะให้กินยังไงคะพี่กันก็มีการถกเถียงกันเยอะมากบางทีให้กินคนละตัวแต่มาคุยกันจริงๆแล้วแต่ละตัวคือกินต่างกันนะอย่างที่พี่กันเอามาวันนี้2ตัวนะคะตัวเนี้ย ควรกินเมื่อท้องว่าง 1-2 ชั่วโมงหลังอาหารค่ะ เพราะว่าหากกินพร้อมนมนะคะก็จะทำให้ขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กลงนะคะไม่ควรกินกับยาพวกยาลดกรดนะคะชากาแฟแน่นอนเราไม่กินกับชากาแฟอยู่แล้วนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากกรมอนามัยบอกว่าให้เราเนี่ยเลี่ยงการป้อนด้วยช้อนโลหะเพราะว่าจะทำให้กลิ่นแรงขึ้น อาจผสมกับน้ำผลไม้หรือการเตรียมผลไม้รสเปรี้ยวให้กินหลังจากป้อนยาก็จะทำให้ ลดกรดกบกลิ่นการคลื่นไส้อาเจียนของลูกได้ก็จะลดเรื่องของอาการอาเจียนนะคะ คำแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังนะคะห้ามกินเกินขนาดนะจ๊ะหมอสั่งเท่าไหร่ก็คือกินขนาดนั้นเพราะว่า ถ้ากินเกินจะทำให้เกิดอาการปวดท้องรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนนะคะหรืออาจมีเลือดออกได้ กินมากๆหมดสติโคม่าชักความดันต่ำได้เลยนะคะสำหรับยาตัวนี้ดังนั้นก็ต้องกินเป๊ะๆหมอให้เท่าไหร่ก็กิน25กี่ซีซีก็กินขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะสรุปว่ากินพร้อมนมได้ไหมที่มีคนถามบ่อยๆไม่ได้ต้องกินตอนท้องว่างแต่กินร่วมกับน้ำผลไม้ได้ซึ่งวิตามินซีก็จะส่งเสริมการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะก็ได้กินได้นะคะ โอเคไหมนะคะยาตัวนี้ทีนี้ค่ะกรณีว่าพี่กัลลูกกินไม่ได้เลยมันมีตัวอื่นชดเชยไหมนะคะพี่กัลก็ไปเสาะหามาค่ะมันมีอีกตัวหนึ่งที่มันกินง่ายกว่าแต่มันสำหรับเด็กอายุ1ปีขึ้นไป ก็คือตัวนี้นะคะที่เรา คุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้สำหรับเด็กอายุ1ปีขึ้นไปค่ะที่คุณแม่อาจจะต้องไปซื้อตามร้านขายยาเพราะถ้าไปโรงพยาบาลจะได้ตัวเมื่อกี้เฟอร์เด็กนะคะแต่ถ้าไปร้านขายยาเนี่ยคือคุณส่วนใหญ่ร้านขายยาก็จะแนะนำตัวนี้นะคะก็จะเหมาะ คุณหมอเด็กก็จะบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุ1ปีขึ้นไปนะคะ ข้อดีคือมันแน่นอนรสชาติดีกินง่ายกว่าตัวเฟอร์เด็กเมื่อกี้แน่นอนนะคะ ผลต่อการระคายเคืองระบบทางเดินอาหารไม่ว่าจะเป็นอาการไม่สบายท้องปวดท้องอาเจียนท้องผูกท้องเสียเนี่ยน้อยกว่าตัวเฟอร์เด็กเมื่อกี้นะคะ ทำให้ฟันดำน้อยกว่าค่ะ แต่เรื่องฟันดำเนี่ยคือจริงๆแล้วหลังกินจะต้องให้ลูกกินน้ำตามหรือว่า เช็ดปากเช็ดฟันอะไรให้ลูกนะคะ ข้อดีของตัวนี้อีกการกินอาหารจะไม่รบกวนการดูดซึมจึงกินพร้อมอาหารได้ แต่ก็ยังคงไม่กินร่วมกับพวกยาลดกรดชากาแฟอยู่ดีนะอันนี้เราก็ไม่ให้กินอยู่แล้วเนาะ คือก็กินพร้อมนมได้นั่นเอง ไม่รบกวนการดูดซึมนะคะอาจทำให้อุจจาระมีสีดำได้เหมือนกันนะคะ คำเตือนยังเหมือนเดิมนะคะห้ามกินเกินขนาดค่ะ ก็ถ้าเกิดลูกใครกินตัวเฟอร์เด็กแล้วกินยาก1ปีไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ไหมได้ก็ไปซื้อที่ร้านขายยานะคะน่าจะ100 กว่าบาทค่ะทีนี้ค่ะ มันมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะกรณีถ้าเกิดว่า ลูก เพื่อป้องกันลูกขาดธาตุเหล็กก็ต้องให้ลูกกินอาหารที่มีธาตุเหล็กนะคะ โดยอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะก็ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ ดังนั้น6เดือนป้อนข้าวก็เพิ่มเนื้อสัตว์ไปเลยนะใส่เนื้อสัตว์ไปเลยนะอย่าไปแบบข้าวผสมนมแม่เป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยไม่เอาถ้าจะร้องคือแค่มื้อเดียวพอแล้วที่เหลือคือเพิ่มเนื้อสัตว์ไปเลยตับ เครื่องในไก่นะคะกรณีที่ลูกกินแต่ไข่แดงอย่างลูกพี่กัลนะคะก็จะมีคำแนะนำว่าควรเพิ่ม ผลไม้รสเปรี้ยวหรืออาหารที่มีวิตามินซีร่วมด้วยจะทำให้ดูดซึมธาตุเหล็กในไข่แดงได้มากขึ้นนะคะเผอิญที่บ้านโชคดีมากที่บ้านชอบกินคือจินนาเขากินได้แต่ไข่แดงแต่ว่า ป๊าป๊าเขาจะมีผลไม้ให้ลูกเขาอยู่แล้วพวก มะม่วงอะไรเงี้ยรสเปรี้ยวอะนะคะ จะช่วยดูดซึม ธาตุเหล็กได้ดีมากขึ้นนะคะสำหรับวิตามินซีนะคะ ควรรับประทานอาหารที่มีวิตามิน A สูงนะคะซึ่งพบมากในตับไข่ฟักทองแครอทมะละกอสุกและก็มะม่วงสุกนะคะ การที่เราให้ลูกกินรับประทานอาหารที่มีวิตามิน A สูงร่วมกับอาหารที่อุดมด้วยธาตุเหล็กจะทำให้การดูดซึมของธาตุเหล็กนะคะที่ไม่ใช้ฮีมได้ดีขึ้นนะแน่นอนลูกไม่ควรนะคะ ดื่มน้ำชากาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กนะคะทีนี้ค่ะ มันมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งคุณแม่หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมคุณหมอที่โรงพยาบาลนี้จ่ายทำไมคุณหมออีกโรงพยาบาลนึงไม่จ่ายยิ่งเรามีโซเชียลก็จะมีการคุยกันเนาะ ไปโรงพยาบาลได้ยาธาตุเหล็กมาค่ะลูกไม่เห็นซีดเลยทำไมหมอให้คะ ทำไมหมอที่โรงพยาบาลฉันไม่ให้คะอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นประเด็น คำถามนะคะคือจริงๆแล้วโอเคยอมรับแหละว่ามันก็มีนโยบายของประเทศออกมามันก็จะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เห็นด้วยกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าการที่เอาให้ยาธาตุเหล็กไปเนี่ยในบางกลุ่มก็เชื่อว่าในบางกลุ่มนะคะคุณหมอบางกลุ่มอย่างหมอโรคเลือดบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ถ้าให้ไปแล้วถ้าเกิดเผอิญเด็กคนนั้นเป็นทาลัสซีเมียที่ไม่ได้ตรวจตอนตั้งครรภ์ที่แบบแม่ไม่ได้ตรวจตอนตั้งครรภ์นะคะก็คือทาลัสซีเมียชนิดโฮโมโกลบินเฮสนะคะอาจจะทำให้ลูกเกิดภาวะเหล็กเกินได้นะคะ ทีนี้ก็เลยเกิดแนวทางใหม่บางคนคุณหมอบางท่านก็จะมีการเจาะเลือดตอนที่ลูกก่อนที่จะจ่ายยาธาตุเหล็กก็คือ6เดือนค่ะ ดังนั้นบางคนก็ถึงได้เจาะเลือดบางคนถึงไม่ได้เจาะเลือด คนที่ไม่ได้เจาะเลือดเนี่ยก็คือคุณหมอทำตามนโยบายของกรมอนามัยคือไม่เจาะเลือดนะคะให้ยาไปกินเลยค่ะจะมาเจาะเลือดอีกทีตอนที่ลูกอายุ 9-12 เดือน 9-12 เดือนจะมีการตรวจภาวะซีดในเด็กนะคะ อันนั้นเนาะแต่ว่าคุณหมออีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะยังไม่เชื่อนโยบายเท่าไหร่ก็จะให้เจาะเลือดก่อนแล้วก็ดูว่ามีภาวะซีดไหมถ้ามีภาวะซีดคุณหมอก็จะอาจจะต้องหาสาเหตุภาวะซีดก่อนนะแล้วก็จ่ายยาให้กับคุณแม่เพื่อให้ไปกินธาตุเหล็ก นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะกรณีที่ เด็ก กินนมแม่อย่างเดียวนะคะแล้วพออายุ6เดือนไปแล้วเนี่ยด้วยนมแม่เนี่ยปริมาณนมแม่ธาตุเหล็กในนมแม่มันยังไม่พอมันน้อยนะคะ ก็ ถามพี่กัลคือจำเป็นจะต้องได้รับยาธาตุเหล็กเสริมนั่นแหละนะคะก็คือก็ให้กิน ยาธาตุเหล็กเพื่อป้องกันภาวะโลหิตจางได้เลยนะคะภายใต้การดูแลของแพทย์ก็หมายถึงว่าคุณหมอเป็นคนจ่ายนั่นเองค่ะไม่ซื้อกินเองอย่างที่บอกกินมากไปมันก็เกิดผลเสียนะคะ ก็คือเอาไงดีจะปฏิบัติตัวยังไงก็คือเอางี้ก็ถ้าเป็นแบบเป็นไปได้ก็ขอคุณหมอเจาะเลือด6เดือนก่อนที่คุณหมอจะจ่ายยาธาตุเหล็กนะคะแล้วก็ในเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียว6เดือนนะคะ โอกาสได้รับอาหารที่มันมีธาตุเหล็กเพียงพอเนี่ยมันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่พอเพราะนมแม่ก็มีธาตุเหล็กน้อยนะคะก็ให้กินธาตุเหล็กไปเลยนะคะตามคำแนะนำของคุณหมอนั่นเองค่ะโอเคไหมนะคะ สำหรับความรู้วันนี้เนาะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะคะบ่ายโมงแล้วเนาะเดี๋ยวพี่กันไปทำงานอื่นก่อนค่ะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ